ตัวอย่าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คนพบว่าร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ยอมรับและเชื่อมั่นต่อกระบวนการสันติภาพ กลุ่ม บี อาร์
ขอเป็นกำลังใจแก่คณะทำงานทั้งหมดนะครับ ก็ฝากใจช่วย ก็อย่างน้อยก็คือ
ขณะนี้เวลา
พี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดด้วยกันว่าเอออยากให้เหตุการณ์ต่างๆที่มันเคย
จะ ห้าทุ่มอีกสิบห้านาทีนะคะ ดูสภาพมันนะคะ มันยังไม่หลับ มันหลอกกินนมไปสองขวดแล้ว ดูสภาพมันนะคะ แล้วมันจะนอนกี่ทุ่ม ป้ามันยังไม่ได้อาบน้ำ เหนื่อยแล้วค่ะ หัวฟูแล้วค่ะ ย่ามันก็ไปเก็บปักเลนตก ขอบ ขาแพง ยากป้ามันเด้ อ่ะทักทายหน่อยก่อนนอน ผมกินนมสองสามขวดแล้วครับ ตาแป้วอยู่ครับ ป้าจะฆ่าผมแล้วครับ ใช่ไหม ปูก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปูมาหยอกมันก็ยิ่งหัวเราะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม จะนอนไม่นอน จะนอนไม่นอน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ไอ้ช้างน้อยมึงจะนอนไม่นอน นั่นมีการโต้ตอบ นอนไม่นอน แค่นี้ก่อนนะคะ จะเอามันนอนก่อน คอมันสนอ ลูกบอกอันนี้เนาะคอมันสนอ เฮ้ยจะนอนมานอน จะนอนมานอน จะนอนมานอน เฮ้ย